ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ 22 พฤษภาคม 2564 บัดนี้ถึงเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย 96.75 ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 5 ของพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ชั่วโมงที่ 4 ชั่วโมงที่ 5 แล้วก็ชั่วโมงที่ 6 3 ชั่วโมงนี้เป็นการบรรยายพระสูตรขนาดยาวต่อเนื่อง อันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากวันเสาร์ที่ 15 วันเสาร์ที่ 15 ได้บอกว่า นิคนนาตบุตรพร้อมด้วยบริษัทเป็นอันมาก ได้เข้าไปยังศาลาประตูกลาง ต่อแต่นั้นอุบาลีคหบดี ก็ได้นั่งอยู่บนอาสนะที่เลิศประเสริฐที่สุด ก้มหน้าก้มตา เป่ากาแฟซุย ฝ่ายนี้คนนาฏบุตรก็ได้กล่าวว่า โอ้คือมาคักแค่พอทยก เจ้าเป็นคนบ้าใช่ไหม ใส่จะบอกว่า จะไปซัดวาทะให้เหมือนกับซัดหอกเข้าไปในปากเขา แต่ครั้นไปแล้วถูกสวนกลับมาด้วยวาทะ โพปานกับท่อนซุง โดนเขาล้างสมองเรียบร้อย ท่านอุบาลีก็ได้บอกว่าท่านผู้เจริญ อันมายาเป็นเครื่องกลับใจนี้ ดีงามแท้ๆเลย ถ้าญาติสายโลหิตผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า จะพึงกลับใจได้ด้วยมายาเครื่องกลับใจนี้ ถ้าแม้กษัตริย์ทั้งปวง พวกพราหมณ์พวกแพศย์พวกสูตรทั้งปวง โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ จะพึงกลับใจได้ด้วยมายาเครื่องกลับใจนี้ ข้อนั้นจะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน ท่านผู้เจริญ ผู้ข้ามันเหลืออดเหลือทนแล้ว ถ้าอย่างนั้นจะทำอุปมาแก่ท่าน วิญญูชนบางพวกในโลกนี้ ย่อมรู้อรรถแห่งภาษิตได้ด้วยการเปรียบเทียบ เรื่องเคยมีมาแล้ว นางมานวิกา ผู้เป็นสาวน้อย เป็นภรรยาของพราหมณ์ แก่ผู้เฒ่าคร่ำคร่าคนหนึ่ง มีครรภ์ใกล้จะคลอด ครั้งนั้นนางมานวิกานั้นยังได้กล่าวกับพราหมณ์นั้นว่าท่านพราหมณ์ ขอให้ท่านจงไปซื้อลูกวานรจากตลาดมาไว้ จะได้เป็นเพื่อนเล่นของลูกเรา พราหมณ์ก็ได้กล่าวว่านางผู้เจริญ รอจนกว่าเธอจะคลอดเสียก่อนเถิด ถ้าเธอคลอดเป็นลูกชายฉันจะซื้อลูกวานรตัวผู้จากตลาดมาให้ ถ้าเธอคลอดเป็นลูกผู้หญิง ฉันก็จะซื้อลูกวานรตัวเมียจากตลาดมาให้ จะได้เป็นเพื่อนเล่นของลูกหญิงของเรา ไป ถ้าแม่เจ้า ค่อยบอกให้ไปซื้อมาซื้อมา ลำดับนั้นพราหมณ์ผู้นั้นผู้กำหนัดนัก กำหนัดอย่างมากมีจิตปฏิพัทธ์ในนางมานวิกานั้น จึงไปซื้อลูกวานรมาจากตลาด ฝ่ายนางมานวิกา เห็นว่าเขาโง่ขี้ตัวกันเลย ท่านจงอุ้มลูกวานรตัวนี้ไปที่ตลาด ให้ช่างย้อม ให้ช่างเขาย้อมจงกล่าวอย่างนี้ว่า ฉันอยากจะให้ท่านย้อมลูกวานรตัวเนี้ย ย้อมให้เป็นสีชมพูอ่องตองเลย ให้น้ำย้อมจับอย่างดีทุบแล้วทุบอีก ให้สีเนียนเกลี้ยงเกลาอย่างดีทั้งสองสักสองสามเที่ยว ห่วย มันก็ตายเท่านั้นเดียว ลิงน้อยเจ้า มันยอมได้เที่ยวเดียว ยอมสองสามทีไม่ได้ ว่าถ้าของนี้คนผู้โง่เขลาเบาปัญญาก็ฉะนั้น ควร จะเป็นที่ยินดีของคนโง่เท่านั้น ไม่ควร ยาสมหาสอหลายไปนะ ไม่ควรจะซักไซไล่เลียงไม่ควรแก่การพิจารณาของบัณฑิตทั้งหลาย ฟังเทือเดียวก็พอแล้ว ครั้นสมัยต่อมาพราหมณ์ผู้นั้น ได้ถือผ้าคู่ใหม่เข้าไปหาช่างย้อมอีกก็ได้กล่าวว่า อยากให้ท่าน ย้อมผ้าคู่ใหม่นี้ให้เป็นสีชมพูอ่องตองเลย ให้น้ำย้อมจับดีทุบแล้วทุบอีกให้เกลี้ยงเกลาทั้งสองด้าน เอ้ยผ้าใหม่ของท่านนะ สมควรแล้วที่จะย้อม สมควรที่จะทุบแล้วทุบอีกสมควรที่จะฟอกแล้วฟอกอีกฉันใด วาทะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ควรจะเป็นที่ยินดีของบัณฑิตทั้งหลายฉะนั้น ควรจะซักไซ้ไล่เลียง สอเบิ่งให้มันดีๆ พิจารณาแล้วพิจารณาอีก ยองให้มันมุนอุ่ยปุยไปแต่ และควรแก่การพิจารณา นารทะ นาตกะ นิคน ก็ได้ถามว่ารู้ก่อนครบดี บริษัทพร้อมทั้งพระราชา รู้จักท่านอย่างนี้ว่า เจ้าน่ะ เป็นลูกน้อง นิคนนาตบุตร แล้วบัดนี้ผู้ขาทั้งหลาย จะทรงจำท่านว่า เป็นสาวกของไผระบัดเนี่ย อุบาลีครบดีก็ลุกจากอาสนะ ทำผ้าห่มเฉียงบ่าข้างหนึ่งประนมอัญชลี ไปทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับ เขาถวายยังสั้นถ้าฟังเด้อ ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นนักปราชญ์ปราศจากความโง่งมงาย ทรงทำลายกิเลสเครื่องตึงใจไม่มีทุกข์ มีจิตเสมอด้วยดีมีมารยาทอันเจริญ ทรงข้ามกิเลสอันปราศจากความเสมอปราศจากมลทิน ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยในพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ท่านได้ทรงคลายโรกามิตรได้แล้ว เป็นผู้ลด ธงคือมานะ เป็นผู้ไม่ลวงโลก เป็นผู้ที่ประสมอักษรให้เป็นบาทคาถา ก่อนที่จะให้ธรรมทานทุกครั้งเสมอไป ไม่ทรงยุบลงไม่ทรงฟูขึ้นไม่ทรงหวั่นไหว ปราศจากควัน อันตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทา ปะโถ คือไม่ดีคักแต่น้อข่อยก็หาแต่หู้ เรือเสือเรือเสือ ได้เว้ากันยังบ่พอมือ ท่านก็ได้ประมวลคำสำหรับพรรณนาคุณของพระสมณโคดมไว้ ท่านประมวลไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ บาลีก็กล่าวว่า เปรียบเสมือนกับช่างดอกไม้คนขยัน พึงร้อยกองดอกไม้สีต่างๆกองใหญ่ ให้เป็นพวงมาลาอันวิจิตรได้ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ฉันนั้น ทรงมีพระคุณ อันควรพรรณนาเป็นอเนกตั้งหลายร้อย ในครั้งนั้นท่านนิคนนาตบุตร ทนดูสักการะของพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ เหลืออกเหลือใจเจ็บแค้นแห้ง โลหิตอันร้อนก็ได้พุ่งออกจากปากและที่นั่นเอง จบอุปาริโอวาทสูตรสูตรที่6มาฟังอรรถกถาดู อรรถกถาท่านบอกว่าสวนปาวาริกะน่ะเป็นสวนมะม่วงของปาวาริกะเศรษฐี เศรษฐีท่านผู้นี้ได้ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็เลื่อมใส จึงได้สร้างวิหารอันประดับด้วยกุฏิ ที่หลีกเร้นและมณฑปเป็นต้นไว้ในสวน และได้มอบถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า วิหารนั้นจึงได้ชื่อว่าปาวาริกะอัมพวัน ในการครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระพุทธประสงค์ที่จะให้ทีฆตปัสสีนิคน ยืนยันถ้อยคำที่กล่าวนั้น มีคำถามว่าเพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงกระทำอย่างนี้ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเห็นว่า ทีฆตปัสสีนิคนผู้นี้ จักนำเอา ถ้อยคำนี้ไปยัดใส่หูนิคนใหญ่ผู้เป็นศาสดาของตน และของอุบาลีครบดี อุบาลีพอได้ฟังคำนี้ ก็จักมายัดวาทะใส่เรา เราก็จักแสดงธรรมแก่เขาอุบาลีก็จะถึงสรณะถึง3 ครั้ง แต่นั้นจึงจักประกาศสัจจะสีด้วยอำนาจแห่งการประกาศสัจจะสี อุบาลีก็จักดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ตามความเป็นจริง บุคคลพยายามด้วยกายอย่างเดียว จึงได้กระทำอนันตริยกรรมสี มีมาตุฆาตปิตุฆาตอรหันตฆาตโลหิตุปบาท ก็ด้วยกายเท่านั้นแหละ แต่บุคคลเขากระทำกรรมคือสังฆเภท ยุยงสงฆ์ให้แตกกัน ยังผลให้บุคคลผู้นั้นตั้งอยู่ในนรกถึง1 กัปก็ด้วยวจีทวารเท่านั้น ส่วนเจตนาในฌานอย่างเดียว ย่อมนำสวรรค์สมบัติมาได้ถึง 84,000 กัป เจตนาในมรรคอย่างเดียว สามารถที่จะเพิกถอนอกุศลทุกอย่างยึดถือเอาความเป็นพระอรหันต์ไว้ได้ คำว่าภารกิมิยามีความว่า ได้มีบ้านชื่อว่าภารกะคามอันเป็นบ้านของท่านอุบาลีครบดี ถ้าหากว่านิคนผู้ใดมาแต่บ้านนั้น จะถูกบริษัทห้อมล้อม เอท่านยะทาน เรื่องมันเป็นจังไหนมาจังไหน ท่านสัพพัญญูสัพพทัสสาวี ผู้สารพัดรู้ผู้สารพัดเห็น เพิ่นคือเป็นแนวนี้เหรอ โอ้ยเพิ่นลั่นเพิ่นลั่นคอยห้ามก็บ่ฟัง แล้วเหตุไรนี้คนใหญ่จึงได้ส่งอุบาลีคหบดีไปถึง3 ครั้ง แต่ทีฆตปัสสีนิคนก็ได้คัดค้านทุกครั้ง ก็เป็นเพราะว่านี้คนใหญ่ ถึงจะอาศัยอยู่ในนครเดียวกันกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ไม่เคยเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เนื้อความเล่มที่13ตรงนี้ว่าอย่างนี้ แต่ที่อื่นไม่รู้จะว่าอย่างไร ด้วยว่าผู้ใดย่อมปฏิญาณตนด้วยวาทาว่าข้าพเจ้าเป็นศาสดา ข้าพเจ้าเป็นสัพพัญญู แต่หากว่าผู้นั้น ยังไม่ละการยึดถือการปฏิญญานั้น ก็ไม่สมควรที่จะเห็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นนี้คนนาฏบุตรจึงไม่ได้รู้ทั่วถึงสมบัติคือการเห็น และภาวะคือกถาที่แสดงนินญาณิกธรรมของพระทศพล เพราะไม่เคยได้เห็นพระพุทธเจ้า จึงได้ยืนยันที่จะส่งอุบาลีไปถึง3 ครั้ง ส่วนทีฆตาปัสสีนิคนบางครั้งบางคราว เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ยืนบ้างนั่งบ้างถามปัญหาบ้าง เขาจึงได้รู้ถึงสมบัติคือการเห็น ภาวะคือกถาที่แสดงนินญาณิกธรรม ธรรมที่จะนำสัตว์ออกจากความทุกข์ของพระทศพล ได้มีความบริวิตกว่า อุบาลีนี้เป็นบัณฑิต เมื่อได้ไปยังสำนักของพระสมณโคดมแล้วก็จะพึงเลื่อมใส เพราะการเห็นบ้าง เพราะการได้ฟังคาถาอันแสดงนินญาณิกธรรมบ้าง ในเมื่อเป็นอย่างนี้นะอุบาลีเขาก็จะไม่กลับมายังสำนักของพวกเราอีก ห้ามแล้วห้ามอีกถึง3 เทื่อพุ่น เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆอุบาลีพอแต่ได้เห็นเท่านั้นก็เลื่อมใสแล้ว ในอรรถกถาท่านแก้พระสูตรนี้ได้บอกว่า กายทันดะและวจีทันดะ แม้จะรักษาไว้อย่างนี้ รักษาไปในเมื่อตายแล้วก็ไม่สามารถที่จะชักจุติและปฏิสนธิได้ แต่ส่วนมโนทันดะนะ ใจแม้จะแตกไปแล้ว ใจก็ยังจะชักจุติและปฏิสนธิได้อยู่นั่นเอง สัตว์เหล่านั้นย่อมจุติบ้างย่อมปฏิสนธิบ้างก็ด้วยจิตดวงเดียว ฉะนั้นมโนทันดะเท่านั้นจึงชื่อว่าใหญ่ ก็เพราะจิตแม้จะแตกไปแล้ว ก็ยังชักจุติและปฏิสนธิได้ แต่อุบาลี แกล้งเถียงไปอย่างนั้นล่ะ เถียงเพราะต้องการจะฟังปัญหาปฏิภาณอันวิจิตรของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงไม่คล้อยตามเสียตั้งแต่ต้น ต่อไปมาฟังเรื่องราวของป่าไม้ทันดกี เรื่องได้มีมานานแล้ว ในเมื่อบริษัทของสรพังคดาบสโพธิสัตว์ แพร่ขยายไพบูลย์แล้ว ท่านดาบสชื่อว่ากีสวัชโคต ผู้เป็นศิษย์ของพระโพธิสัตว์ประสงค์จะอยู่อย่างสงัด จึงได้ละหมู่ไปอาศัยนครชื่อว่ากุมภปุระ ของพระเจ้าทันตกีแคว้นกาลิงคะ ต่อจากฝั่งแม่น้ำโคทาวดี เจริญความสงัดอยู่ในพระราชอุทยาน เสนาบดีของพระเจ้าทันตกีนั้นเป็นผู้อุปถาก ครั้งนั้นนางมานวิกาไม่ใช่ที่นางคณิกาคนหนึ่ง หญิงแพทย์สยานั่นแหละ ขึ้นรถ มีหญิง500เป็นบริวาร โอ้เจ้าหงฟ้าโอ้ยแสนงาม ทำพระนครให้งดงามเที่ยวไปแล้ว ฝ่ายมหาชนได้มองเห็น โอ้ หน้างามไปจำ หน้างามไปจำเมือง เฝ้าแห่แหนห้อมล้อมนางเที่ยวตามไปจนนั่นถนนในพระนคร ถนนในพระนครไม่พอ พระราชาทรงเผยพระแก่ประทับยืนเห็นนางจึงตรัสถามพวกราชบุรุษว่า หญิงผู้นั้น มันเป็นไผกันนะ พวกราชบุรุษ ก็กราบทูลว่าขอเดชะ หญิงผู้นั้นคือนครโสเภณีของพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเธอเกิดความริษยา โอ้ยอีปอบพังมึงเอ้ย นครที่หญิงผู้นี้ทำให้งาม มันที่เอามองไหนมางามเดี๋ยวนี้เหรอ จึงตัดสั่ง ให้ริบฐานันดร ริบใบตาตั้งประกอบวิชาชีพ ตั้งแต่นั้นมานางคณิกานั้นก็ได้กระทำความชมเชยกับชายคนนั้น สอแสวงหาฐานันดรใหม่เรื่อยๆไป มันไม่มั่นคง ปีโค้งจึงหักทลา วันหนึ่งจึงเข้าไปยังพระราชอุทยานได้พบดาบสนั่งอยู่บนแผ่นหิน จึงได้คิดว่า โอ้พอฤาษี เจ้าคือสกปรกสกมกคักแท้นะ นั่งไม่ไหวติ่ง เขี้ยวงอก ออกมาปิดปาก หนวดเขาก็ปิดอก รักแร้สองข้างขนลกลุงลัง ผู้ปานสิทักเปียได้เนี่ย ครั้งนั้นนางเกิดความเสียใจว่า ไว้ สั่งมาสวยเทนอ เราเที่ยวไปด้วยจิตอย่างหนึ่งก็ได้พบกับคนการกินี มากโตสวย ท่านทั้งหลายจงนำน้ำมาเราจะล้างลูกกระตา ให้เขานำน้ำและไม้สีฟันมาแล้วก็เคี้ยวไม้สีฟัน ถมน้ำลายเป็นก้อนๆลงไปบนเนื้อตัวของดาบสนั้น แล้วก็โยนไม้สีฟัน ลงบนกลางเชิงเทินผม บ้วนปากตนเองแล้วก็พ่นขวดออกไป บนศีรษะของดาบสนั้นแล้วก็คิดว่า เราล้างลูกกระตา ตาที่มองเห็นคนการกินีแล้ว กะลีโทษเราก็ลอยไปเสียแล้วไปละเด้อระบัดนี้เด้อ ในวันนั้นเองพระราชาทรงนึกขึ้นได้ก็ตรัสถามว่า เว้ย พ่อลุงว่าเอา หญิงนครโสภิณีคนนั้นอยู่ที่ไหน พวกราชบุรุษก็กราบทูลว่าอยู่ในพระนครนี้เอง โอ้ยคอยบ่นาไปเฮ็ดเขาเลย ตัดสั่ง ให้คืนฐานันดรเป็นปกติแก่นางอย่างเดิม นางอาศัยกรรมที่ทำดีมาแต่ปางก่อนจึงได้ฐานันดร แต่ว่านางเข้าใจไปเสียว่า ได้ เพราะการถมน้ำลายลงที่เนื้อตัวของดาบส ต่อจากวันนั้นอีกเล็กน้อย พระราชาก็ทรงถอดฐานันดรของพราหมณ์ปโรหิต เว้ย น้องสาวรากำแพงผู้งามเอ้ยเจ้าเฮ็ดแนวใด จึงเข้าไปยังสำนักของนครโสภิณี เธอทำอะไร จึงกลับได้ฐานันดร นางก็ได้บอกเล่าเรื่องที่ตนเองไปทำมา โอ้ถ้าว่าอย่างสั้น อ้ายก็สิเฮ็ดคือเจ้าเด้อ ปุโรหิตก็ไปยังที่พระราชอุทยาน กระทำอย่างที่นางบอกทุกประการ ในวันนั้นเอง พระราชาทรงนึกขึ้นได้ก็ตรัสถามว่า พ่อมหาจำเริญ พราหมณ์ไปอยู่ที่ไหน คอยก็หุนหันพลันแล่น ไม่ใคร่ควรเสียก่อนแล้วจึงทำ พวกเจ้าจงคืนฐานันดรให้เขา ถึงพราหมณ์นั้นได้ฐานันดรก็เพราะกำลังบุญแต่ก่อน แต่ก็เข้าใจไปเสียว่า ได้เพราะการถมน้ำลายลงที่ตัวของดาบส ต่อจากวันนั้นไปเล็กน้อย มีไพรพานมารุกลานความร่มเย็น แถวชนบทชายแดนของพระราชาเกิดกบฏโจรผู้ร้ายขึ้น พระราชาก็ตรัสว่า เราจะไปปราบกบฏชายแดน จึงได้เสด็จออกไปพร้อมด้วยกองทัพสี่เหล่า ฝ่ายพราหมณ์โรหิตได้ออกไปยืนอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระราชาถวายพระพรว่า ชยตุมหาราชา จงได้ชัยชนะเถิดพระมหาราชเจ้า แล้วทูลถามว่า พระองค์จะเสด็จไปเพื่อชัยชนะหรือ แน่นอนอย่างนั้นละพราหมณ์เอ้ย เมื่อเป็นเช่นนั้นชฎิลขี้โกงผู้หนึ่งเป็นคนกรกินี นางเทียงที่ดีบานควรเราไม่ไหวติง พำนักอยู่ในพระราชอุทยาน โปรดได้ถมเขระลงที่ตัวของชฎิลนั้นเถิดเพื่อเป็นเลิกมหาชัย พระราชาทรงรับคำของพราหมณ์ปุโรหิต สั่งให้กระทำเหมือนอย่างที่หญิงคณิกาและพราหมณ์ปุโรหิตบอกมาทุกอย่าง ได้สั่งการให้ตั้งกองรักษาการไว้ที่ใกล้ประตูพระราชยานและสั่งว่า ผู้ตามเสด็จ ไม่ถมน้ำลายลงที่ตัวของดาบสให้ทั่วแล้วออกไปไม่ได้ก็แล้วกัน ส่วนเสนาบดีผู้เป็นอุปถากรู้เรื่องภายหลังเขาทั้งหมด ก็ได้ลุ้นคิดว่า คนทั้งหลายทำร้ายศาสดาของเรา ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญเป็นบันไดสวรรค์อย่างนี้ ทำให้หัวใจนั้นร้อนละอุ ต้องหายใจทางปากจึงได้รุดไปยังพระราชอุทยาน เห็นฤาษีประสบความย่อยยับจึงได้นุ่งยักลัง เอามือทั้งสองกวาดไม้สีฟัน กวาดน้ำลายก้อนเสด็จ ยกขึ้นให้นั่งเอาน้ำมาอาบชโลมด้วยยาทุกชนิดและของหอมสี่ชนิด เช็ดด้วยผ้าอันละเอียดแล้วยืนประนมมืออยู่ข้างหน้าพูดอย่างนี้ว่า พวกมนุษย์ที่เฮ็ดหยังบ่เข้าทา อะไรจะมีแก่พวกเขา ท่านเสนาบดี เทวดาแบ่งกันออกเป็นสามพวก พวกที่หนึ่งกล่าวว่า เดี๋ยวสิเมียนข้อพระราชาทิม จะฆ่าพระราชาผู้เดียวสิฆ่ามัน พวกที่สองกล่าวว่า ฆ่ามันหมด ทั้งซุ่มมันนะ ทั้งพระราชาทั้งบริษัทของเขาเนี่ยฆ่ามันให้หมด ส่วนพวกที่สามเนี่ยกล่าวว่า เอาให้มันชิบหายกันหมดทั้งเมืองเลย บ้านเมืองก็ให้แหลกลานไปหมดเลย ก็แลขั้นกล่าวแล้วอย่างนี้เมื่อจะบอกอุบายสันติแห่งโลกจึงกล่าวว่า เมื่อรู้แสดงความผ่อนโทษเสียเหตุการณ์ก็จะเป็นปกติอย่างเดิม เขาก็เข้าไปเฝ้าพระราชาถวายบังคมกราบทูลเล่าเรื่องให้ทรงสดับ กราบทูลถึงสามครั้งพระราชาก็ไม่ปรารถนาที่จะขอขมา จึงได้กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพเจ้าทราบกำลังของดาบส ดาบสเพิ่นบ่ได้ขี่ตัวเล่นเด้อ ที่ท่านพูดอย่างนี้ก็ด้วยความเอ็นดูอนุเคราะห์โปรดได้ขอขมาดาบสเถิด บ่จังไหนข่อยก็บ่ขอโทษ ถ้าอย่างนั้นขอได้โปรด พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่คนอื่น ข้าพระเจ้าจักไม่อยู่แล้ว ในราชอาณาเขตของพระองค์ต่อไป โอ้เจ้าไปก็ดีแล้ว เราจะได้ตำแหน่งเสนาบดีคนใหม่ แต่นั้นเสนาบดีก็ได้ไปยังสำนักของดาบสไหว้แล้วก็กล่าวว่า กระผมได้กระทำตามคำของท่านทุกอย่างแล้ว ดาบสก็บอกว่า คนที่เชื่อฟังจงพาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งของใช้ทั้งทรัพย์สินสัตว์สองเท้าสี่เท้าออกไปเสียภายใน7 วัน เทวดามันเครียดแห้ง จักถล่มทลายแว่นแคว้นในร่มทม ฝ่ายพระราชาก็ทรงมัวเมาอย่างเดียว โอ้เราจ๋าไหนลองหันมายิ้มหน่อยสิ ทีแรกเราเทวดาก็บันดาลฝนให้ตกลงมา มหาชนก็ดีใจ พัดตั้งแต่เด็กก่อกรรมทำความชั่ว ฝนก็ตกลงมา ต่อมาเราเทวดาก็บันดาลฝนดอกมะลิให้ตกลงมาอีก มหาชนยิ่งดีใจขึ้นไปอีก ต่อมาเราเทวดาก็บันดาลฝนมาสกฝนขหาปณะให้ตกลงมา ผู้คนยังไม่ออกมาเก็บ จึงได้บันดาลให้ฝนเครื่องประดับมือประดับเท้าประดับเอวให้ตกลงมา คราวนี้แหละชนทั้งหลายได้หลั่งไหลออกมาจากปราสาทก็ต่างก็เก็บเครื่องประดับ พอดูอานิสงส์ของการถมน้ำลาย คือมาคักเถนอเนี่ย เปล่งวาจาดีใจอิ่มเอิบในการกระทำความผิดของพระราชา ต่อจากนั้นเทวดาจึงได้บันดาลอาวุธต่างๆให้ตกลงมา ปานกับเฉือนเนื้อมหาชนบนแผ่นเขียงต่อจากนั้นก็ได้บันดาลฝนถ่านเพลิงอันมีสีดังดอกทองกวาว บันดาลก้อนหินขนาดเท่าเรือนยอดบันดาลทรายละเอียดที่กอบกำไม่อยู่ให้ตกลงมาถมพื้นสูงขึ้นไปถึง80 ศอก บอกแล้วบอกฟังเป็นจังไดระบาดเนี่ยเวลาหมดลงแล้วขอท่านผู้ฟังจงโชคดีขอจะ